ว่างมากครับปัจจุบันนะครับไม่มีการเล่นการพนันในสนามมวยแหมผมอยากจะหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศส สนามมวยไม่มีการพนันแล้วมันจะเป็นสนามมวยยังไงครับ เขาแค่ไม่เขาแค่ไม่แทงมวย หน้าสนามเท่านั้นเองเขาแค่แทงในโทรศัพท์ แต่มันไม่ได้แปลว่ากิจการสนามมวยของท่านมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการพนันท่านหนีไม่พ้นคำว่าทหารเปิดบ่อนหรอก นี่คือกองทัพเปิดบ่อนชัดๆขอขออนุญาตขอกลับไปนิดนึงครับ ทำไมถึงหัวเกรียนๆกันหมดรู้ไหมครับ เพราะต้องเกณฑ์คนเกณฑ์กำลังพลมานั่งดู เพราะถ้าหากว่าจำนวนลูกค้าเนี่ยที่เป็นประชาชนมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่มันจะเข้าข่ายที่จะเป็น สวัสดิการเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์ ซึ่งยังไงมันก็เกินเพราะท่านเปิดให้เข้าให้กำลังพลเข้ามาชมฟรีแค่ตอนกลางวัน ตอนเย็นท่านก็ให้ประชาชนทั่วไปเข้า ท่านท่านเลี่ยงไม่พ้นหรอกครับไม่ต้องหัวหมอธนารักษ์ต่างหากที่ไม่ยอมทำอะไรเลย นี่คือนโยบายหลักของผบทบครับนโยบายสนามมวยปลอดการพนันซึ่งผมบอกไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีสามแผนปฏิรูปแหม ท่านน่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่าพัฒนาร่วมกันนะครับ นี่คือก้าวร้าวมากนะครับเนี่ยมีความเป็นติ่งส้มมากเลยนะครับ